เมื่อคุณหยิบหรือจับธนบัตรและสังเกตการรับรู้ในสัมผัสนั้นที่มือและปลายนิ้ว คุณจะพบว่าเนื้อกระดาษของธนบัตรมีความแกร่งให้ความรู้สึกที่แตกต่างจากกระดาษทั่วไปครับ คราวนี้คุณลองใช้นิ้วลูบสัมผัสเบาๆในส่วนที่เป็นตัวเลขแจ้งราคาที่มุมบนขวา หรือตัวอักษรคำว่ารัฐบาลไทย และตัวอักษรไทยแจ้งชนิดราคาบนด้านหน้าธนบัตรทุกชนิดราคา ก็จะรู้สึกสะดุดกับหมึกพิมพ์ที่กองนูนอยู่บนผิวกระดาษ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีการพิมพ์แบบพิเศษครับ วิธีหนึ่งจะเป็นวิธีการสังเกตธนบัตรด้วยการยกส่องครับ เริ่มแรกก็ให้ยกธนบัตรขึ้นส่องดูกับแสงสว่างครับ เมื่อส่องดูกับแสงสว่างในส่วนนี้ ก็จะเห็นลายน้ำพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ที่มีความคมชัดสวยงาม แล้วก็เห็นได้ชัดเจนทั้งด้านหน้าและด้านหลังแบบนี้ครับ นอกจากนี้แล้วยังมีลายน้ำรูปลายไทยที่มีความโปร่งแสงเป็นพิเศษประดับควบคู่ไว้ด้วยนะครับ ซึ่งในธนบัตรแต่ละชนิดราคาก็จะมีลายน้ำรูปลายไทยแตกต่างกันออกไปครับ และในธนบัตรยังมีแถบสีโลหะฝังอยู่ในเนื้อกระดาษตามแนวตั้งด้วยนะครับ บนแถบจะมีตัวเลขและตัวอักษรขนาดจิ๋วโปร่งแสงแจ้งชนิดราคา ซึ่งสามารถมองเห็นและอ่านได้ทั้งสองด้าน เมื่อยกส่องดูกับแสงสว่างเท่านั้นครับ สำหรับจุดนี้คือภาพซ้อนทับ ที่ได้มีการออกแบบให้ลวดลายด้านหน้าและด้านหลังอยู่ในตำแหน่งที่ตรงกัน เมื่อยกส่องดูกับแสงสว่าง จะเห็นเป็นภาพหรือลวดลายที่สมบูรณ์ครับ ทีนี้เราลองมาสังเกตการเปลี่ยนแปลงของธนบัตรด้วยการพลิกเอียงกันนะครับ การพลิกเอียงนั้นทำให้ธนบัตรเปลี่ยนสีได้อย่างไรทำให้ภาพที่ซ่อนอยู่ปรากฏออกมาได้อย่างไร เพราะการพลิกเอียงก็คือการเปลี่ยนมุมมอง นี่คือคำตอบสำหรับการเปลี่ยนแปลงนั้นครับ ในธนบัตรชนิดราคา 1,000 บาท สังเกตดูที่ตัวเลขแจ้งชนิดราคามุมบนขวาของธนบัตรนะครับ หากมองในแนวตั้งคุณจะเห็นส่วนบนเป็นสีทอง ส่วนล่างเป็นสีเขียว ลองพลิกขอบล่างธนบัตรขึ้นครับ จะเห็นว่าส่วนที่เป็นสีทองจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวอ่อนครับ ส่วนในธนบัตรชนิดราคา 500 บาทก็เช่นกัน หากมองในแนวตั้งจะสังเกตเห็นว่าเลข 500 เป็นสีเขียว เมื่อพลิกเอียงขอบด้านล่างขึ้น จะเห็นเป็นสีม่วงครับ ที่เป็นเช่นนี้ได้ เพราะการใช้หมึกพิมพ์พิเศษที่สามารถเปลี่ยนสีได้ตามมุมมองครับ สำหรับแถบฟอยล์สีเงินที่ผนึกอยู่บนด้านหน้าของธนบัตรราคา 1,000 บาท 500 บาท และ 100 บาท ถ้าเราพลิกธนบัตรไปมา ก็จะเห็นลวดลายของแถบฟอยล์เป็นหลายมิติ สะท้อนแสงวาววับ และเหลือบสีอย่างสวยงามมากครับ จุดต่อไปที่มุมล่างซ้ายตรงแถบลายประดิษฐ์ เมื่อพลิกเอียงธนบัตรเข้าหาแสงสว่าง แล้วมองจากมุมล่างซ้ายเข้าหากึ่งกลางธนบัตรแบบนี้ เมื่อได้มุมมองที่เหมาะสม ตัวเลขบอกราคาของธนบัตรที่แฝงอยู่ ก็จะปรากฏให้เห็นทันทีครับ